วันนี้ผมก็มาทำคลิปนะครับ ก็หัวข้อคลิปว่าเตือนผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ ทำคลิปลงโลกโซเชียลนะครับ ที่ว่าเตือนนั้น บางคนไม่เข้าใจนะครับ ไอ้ตั้งถามว่าทำไม่ได้หรือ ทำได้นะครับ เพราะผมเองก็ทำบ้างเล็กน้อย แต่สำหรับผมนั้นผมใช้กล้องทำโดยตรงนะครับ เหตุผลที่ผมต้องใช้กล้องทำนั้น ผมจะบอกให้ฟังนะครับ อันดับแรก คนทั่วไปนะครับ นิยมเรียกว่าเอาโทรศัพท์มือถือมาทำคลิปใน TikTok ใช่ไหมครับ ทำคลิปใน TikTok เหตุผลที่นิยมทำคลิปใน TikTok กัน ด้วยที่แบบฟอร์มของ TikTok เนี่ย ไอ้ระบบหน้าเนียน หน้าหล่อ หน้าสวยนี่ของก็มันดี คนอายุมากแล้วก็ทำให้แลว่ายังหนุ่มหน้าแววใช่ไหมครับ ถึงทุกคนน่ะนิยมทำคลิปใน TikTok แล้วอีกอย่างหนึ่ง TikTok นี่พอเราทำคลิปแล้ว แล้วเราลง TikTok แล้วใช่ไหม สมมติเราทำคลิปเสร็จ เราลง TikTok เสร็จ ใน TikTok ก็จะเอาไอ้คลิปอันนี้ ไอ้ที่ลงในโปรแกรม TikTok แล้วนะ ให้มาอยู่ในไอ้ที่เก็บภาพของเราในโทรศัพท์ คือเราเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหม คลิปอันนั้น ซึ่งมีคนจำนวนมากเอาคลิปเนี้ย เอาพาไปลง YouTube อีกทีนะ บางคนก็พาไปลงเพจอีกทีนะ บางคนก็เอาไปลง Facebook เพราะว่าภาพมันออกมาสวย แล้วก็มีโปรแกรมตกแต่ง เติมเพลง เติมไร ถึงเพลงก็ไม่มีลิขสิทธิ์ เพลงที่อยู่ใน TikTok กันไม่มีลิขสิทธิ์ เพราะว่าเป็นเพลงของ TikTok ก็เขาได้ซื้อมาคาดกาแล้ว อันนี้ตามความที่เข้าใจของคนนะครับ ทุกคนที่ทำคลิปใน TikTok ก็ทีนี้พอปะนั้นแล้วเอามาลงในเพจ ถึงมันจะเกิดปัญหานะครับ ผมเคยเกิดมาแล้วครับ <laughs> ผมเคยเกิดมาแล้วก็คือพอเราทำเพจได้ระดับหนึ่ง ไอ้ที่ว่าเรามีดาว คือเราได้รับดาวใช่ไหมครับ ทีนี้ถึงดาวนี่ ถึงอันนี้ผมจะมาพูดในเพจใช่ไหม ถ้ามีคนมอบดาวให้เราคือเงินนั่นครับ ก็เรียกว่าดาวเป็นเงิน ถึงเราคนติดตามเราไม่ถึง 10,000 ก็เราสามารถเบิกเงินค่าดาวได้แล้วครับ แต่ถ้าเราทำกฎ มาผิดกฎ เราไม่สามารถเบิกเงินในเพจได้ บางคนว่า แล้วทำไม แล้วผิดกฎตรงไหน ก็ผิดกฎในตอนที่ว่า เราไปเอาไอ้วิดีโอไอ้ที่เราทำมาจากไอ้ TikTok กันครับ เอามาลงในเพจ ทีนี้ลิขสิทธิ์ทั้งหมดก็มันเป็นของ TikTok สิครับ มันเป็นลิขสิทธิ์ของ TikTok คือพูดง่ายๆ ว่าวิดีโอที่เราทำขึ้นกับโทรศัพท์ แล้วทำในโปรแกรม TikTok กัน จะเป็นลิขสิทธิ์ของ TikTok ทันทีนะครับ เพลงประกอบ ดนตรีประกอบเป็นของ TikTok ทั้งหมดนะครับ พอเราเอามาลงในเพจก็ เราไม่สามารถเบิกรายได้ได้นะครับ ส่วนนี้มันเบิกไม่ได้ครับ วิธีเดียว วิธีแก้ปัญหาให้ผ่านการเบิกรายได้ก็ต้องลบคลิปทั้งหมดทิ้งครับ คลิปไอ้ที่เราเอามาทำมาจากโปรแกรม TikTok กันต้องลบทิ้งทั้งหมด แล้วเริ่มต้นใหม่ครับ ทีนี้ถึงบางคนก็ไม่ทำเพจ ไปทำ YouTube แต่ว่าตอนที่บรรยายอะไรทำอะไรจะทำในโทรศัพท์ แล้วก็ผ่านโปรแกรม TikTok แล้วพอนี้ก็เอาไปลง YouTube ก็เบิกรายได้ไม่ได้อีกเหมือนกันครับ แรกๆ กัน YouTube จะไม่ขึ้นเตือน แต่พอว่ามียอดวิวมาก คนเข้าไปชมคลิปที่เราลงใน YouTube มากกัน YouTube จะออกมาเตือนทันทีว่าติดลิขสิทธิ์ครับ ว่าวิดีโอเราติดลิขสิทธิ์ ก็จะรู้ว่ากันพอติดลิขสิทธิ์ ทีนี้การติดลิขสิทธิ์ของ TikTok กันรุนแรงกว่าติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ถ้ากรณีว่าเราติดลิขสิทธิ์เพลงกัน แค่เราทำเรื่องเบิกเบี้ย ก็ไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเขาก็เบิกเอาเองครับ คือพูดง่ายๆ ว่า เพลงที่มีลิขสิทธิ์นั้น ถ้าเราเอามาลงในช่อง YouTube เรา หรือเอามาลงในเพจเรา ก็เราจะไม่มีรายได้ แต่เราก็ยังเบิกรายได้ได้ในส่วนอื่น เพราะว่าไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์ของเพลงเขาจะเบิกเอาเสียเอง โดยทางเพจจะเบิกให้เจ้าของลิขสิทธิ์ ทีนี้ YouTube ก็เช่นกัน YouTube ก็จะเบิกไอ้เพลงลิขสิทธิ์เนี่ยให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆ เราอาจจะได้บ้างเล็กๆ น้อยๆ ในคลิปอื่น ในคลิปอื่นนะ ซึ่งถ้าคนที่เข้าใจสังเกตไหมครับ ช่องดังๆ นั้น เขาจะไม่ลงเพลงนะ เขาจะไม่ลงเพลง เขาจะไม่ลงเลยเกี่ยวกับเพลงอะไรที่ว่าเรามีสิทธิ์ เพราะเขารู้ว่าเขาเบิกรายได้มันไม่ได้ มันไปได้เจ้าของลิขสิทธิ์ แต่ทำไมบางคนยังทำ ก็ทำเพื่อให้ช่องเติบโต ให้คนได้มองเห็นช่องเรา ให้คนติดตามเยอะ เพราะรายได้จะเบิกไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่ที่ผมกล่าวมาพูดนี่ ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ผมไปเที่ยวถ่ายวิดีโอเพลงนักร้องเบิกหมวกต่างๆ ผมถ่าย ทีนี้บางทีก็เพลงที่ว่า ได้ที่ว่ามันไม่ใช่เบิกหมวก แต่ว่าของนักร้องบางคนนะ ไอ้ที่เขาร้องเวที ผมก็เคยถ่ายมา แต่ว่าผลสรุปแล้วยอดวิวขึ้นเยอะ ก็ไม่สามารถเบิกได้นะครับ ไม่สามารถเบิกรายได้ได้จาก YouTube หรือจากเพจนะครับ จะเบิกไม่ได้ แต่ก็ไม่ผิด แต่ว่าทั้งเอาไอ้คลิปมาจากที่ผ่านการทำด้วยโปรแกรม TikTok ไอ้อันนั้นผิดรุนแรงนะครับ ผมขอเตือนว่าผิดรุนแรง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เหมือนยกตัวอย่างว่าเราไปถ่ายวงดนตรีเบิกหมวกหรือตามเวที ส่วนใหญ่แล้วก็มันมีลิขสิทธิ์ทั้งนั้น ทั้งนั้นเลยครับ ทีนี้ถ้าพอไปถามนักร้อง บางทีนักร้องบ้านๆ ใช่ไหม ก็ว่าก็ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ แต่ว่าจริงๆ ก็เป็นลิขสิทธิ์ บางคน อ๋อ แล้วก็นักร้องบ้านๆ ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ แล้วเป็นลิขสิทธิ์ของใคร ก็เป็นลิขสิทธิ์ของคนแรกที่ไปถ่ายคนแรกลง YouTube ลงเพจครับ คือพูดง่ายๆ ว่าสมมติว่านาย ก เป็นนักร้อง ร้องเพลงไม่เหลือเพราะ แต่ว่าคนนิยม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้จดลิขสิทธิ์เพลงอันนั้นเขาแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็ร้องเอง เขาไม่จดลิขสิทธิ์ แต่บังเอิญมีนาย ข ไปถ่ายวิดีโอเอามาลง YouTube เป็นคนแรก ก็นั่นเลยครับ ลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของนาย ก ทันทีนะครับ เพราะมันคนแรก ไอ้ที่เอามาลงโลกโซเชียลมันนาย ก นะ ทีนี้พอนาย ก นาย ห ไปถ่ายครั้งต่อไปก็ มันก็ไม่ได้รายได้แล้วนะครับ รายได้จะไปตกอยู่ที่นาย ข ครับ เนี่ยมันเป็นเช่นนี้ <laughs> บางคนก็ไม่เข้าใจ เพราะเนี่ยผมก็ทำมาหลายปีแล้ว ผมก็มาเข้าใจจุดนี้นะครับ ไอ้นี่ผมขอเตือนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมขอจบแค่นี้นะ เตือนสำหรับคนที่ไม่เข้าใจครับ